ศิษยานุศิษย์ทั้งไกลและใกล้ ได้พร้อมใจกันเป็นกายสามัคคี จิตสามัคคี ได้ร่วมพร้อมใจกันมาทำบุญทำกุศล อุทิศถวายแด่หลวงปู่จอมศรี ซึ่งเป็นองค์ปฐมองค์แรก เจ้าอาวาสวัดมาบแกแห่งนี้ และก็อดีตเจ้าวาดอีก 13 รูป รวมเป็น 14 รูป ทั้งหลวงปู่จอมศรีด้วย นอกจากนั้นก็ทำบุญอุทิศถวายแด่หลวงพ่อพระครูนิสากรโสภณ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อพระครูนิเวศธรรมประจักษ์ เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกท่าน งานทำบุญครั้งนี้เป็นครั้งที่ 27 แล้ว ตั้งแต่เริ่มทำมา ตั้งแต่ 2,500 เท่าไหร่นะโยม 2,500 อาตมาจดไว้เหมือนกันโยม เดี๋ยวขออภัย ประวัติเยอะโยมเนี่ย ตั้งแต่ 2559 นะโยม ไม่ใช่โยม 32 โยม ตั้งแต่ 2532 จนถึงปัจจุบัน ทำบุญครั้งนี้เป็นครั้งที่ 27 และวัดมาบแกของเราท่านทั้งหลายในครั้งนี้นะโยม เริ่มมาตั้งแต่ 2433 จนถึงปีนี้ 2568 รวมอายุของวัดเราได้ 135 ปี 135 ปี ประวัติวัดมาบแก ทำบุญครั้งนี้ครั้งที่ 27 โยม แล้วก็มีเจ้าอาวาสตั้งแต่หลวงปู่จอมศรีของเราเป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันก็คือหลวงพ่อพระครูนิเวศธรรมประจักษ์ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน รวม 15 รูปด้วยกัน เพราะฉะนั้นถือว่าประวัติยาวนานมากเลย ทำบุญครั้งที่ 27 ครั้งนี้นิมนต์พระสวดพระพุทธมนต์ 33 รูป นิมนต์พระฉันเพล 30 รูป ก็รวมแล้วก็